สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS GOLD นะครับ รายการที่ทุกท่านจะได้รับทราบแนวโน้มราคาทองคำรายสัปดาห์จากนักวิเคราะห์ของ เอ็ม ที เอส นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็สามารถที่จะกลับมายืนอยู่เหนือแนว หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่ดอลลาร์อินเด็กซ์เองก็มีการปิดย่อตัวลงมานะครับ บริเวณ เก้าสิบสองจุดสอง ในช่วงปลายสัปดาห์ แล้วอย่างนี้ราคาทองคำจะสามารถขยับขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กิจรัตน์ หิรัญยศิริแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่านระบบ MTSGOLD แม่ทองสุขนะครับ MTSGOLD แม่ทองสุข มีระบบ Gold Online Trading ที่ เป็นผู้นำของประเทศผ่านทาง ร้านค้าทองขนาดใหญ่ทั่วประเทศและก็ร้านค้าส่ง หลายๆแห่งก็ใช้ โปรแกรมของเรา หรือซื้อขายผ่านทาง MTSGOLD นั่นเองนะครับ สำหรับ ราคาทองคำณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่า ราคา สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ มาประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ การที่ราคาทองคำกลับมา ยืนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้เนี่ย ถือว่า มีนัยสำคัญ ในเชิงเทคนิคก็คือทำให้ภาพในระยะสั้น ของราคาทองคำเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้น ในขณะที่ ภาพในระยะกลางกับยาวเนี่ย จำเป็นที่จะต้องให้ราคา ทะลุระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญขึ้นไปแล้วก็ยืนให้ได้ ซึ่งตอนนี้ ในระยะสั้นๆ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญมากอยู่นะครับ ถ้าสามารถ ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ได้เนี่ย ผมเชื่อว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นไป ยาวๆได้ แต่จะยาวแค่ไหนก็ ขึ้นกับสภาวะที่จะกล่าวต่อไปด้วย ดังนั้น ปัจจัยที่เริ่มมาดันทองคำในช่วง เจ็ดแปด วันนี้ มันเป็นเรื่องของปัจจัยที่ตลาดการเงิน เอามาใช้อ้างอิงก็คือเรื่อง ผลตอบแทนของบอนด์ยิลด์สิบปีที่ มี การปรับตัวลดลงมาโดยตลอดจาก หนึ่งจุดห้า ลงมาที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสามหก แล้วก็เมื่อวันศุกร์ลงไปถึง หนึ่งจุดสองเก้าห้า ตัวนี้ทำให้ นักลงทุนในระดับสถาบัน เข้าซื้อทองคำซึ่งเราจะเห็นได้ว่า มีการเข้าซื้อทองคำของบรรดาธนาคารกลางหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย นะครับ ซึ่ง ก็เลยทำให้ตัวนี้ support การยืนของราคาทองคำบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ คราวนี้เรามาดูว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะยั่งยืนได้มากน้อยแค่ไหน ก็คงกับขึ้นกับปัจจัยเดิมๆที่เราพูดถึงก็คือ เรื่องของ การเข้าซื้อพันธบัตร คิว อี มากหรือน้อยอย่างไร ถ้ามีการลด ปัจจัยของ คิว อี ลงเนี่ยนะครับ ก็คงจะมากระทบเป็นลูกโซ่ ซึ่งจะทำให้ บอนด์ยิวเนี่ยก็จะต้องกระทบด้วย แล้วก็ราคาทองคำก็จะถูกกระทบขึ้น ปรับลง ดังนั้น ยังเชื่อว่าการขึ้นของทองคำเนี่ย ผมเองยังคิดว่ามันขึ้นไปได้ ระยะไม่ยาวนักนะครับเพราะว่าแรงกดดันก็คือ tapering คิว อี นั่นเอง ก็ต้องบอกว่าทองคำในระยะสั้นๆเนี่ย คงต้องดูกันว่าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถ้าสามารถทะลุได้ ก็จะทำให้ราคาทองคำสามารถขึ้นต่อได้ดีถ้า ไม่ทะลุแล้วหลุด หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ลงมา ก็จะยืนยันว่าราคาทองคำก็ยังเป็นขาลงอยู่นั่นเอง ตอนนี้ในระยะกลางกับยาวต้องถือว่าราคาทองคำ ยังไม่ใช่ขาขึ้น เพราะยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางกับยาวอยู่นั่นเอง ดังนั้น ปัจจัยในการที่จะมาดูทองขึ้นลงตอนนี้ต้องบอกว่า มีความสับสนพอสมควรระหว่างนักลงทุนในทุกๆค่าย นะครับ ฉะนั้นก็ ฝากให้นักลงทุนดูผมเชื่อว่า กรอบที่เราให้หนึ่งเจ็ดเก้าห้ารับหนึ่งแปดหนึ่งห้าต้านเนี่ยนะครับจะเป็นกรอบสำคัญสำหรับอาทิตย์นี้ถ้าทะลุด้านใดด้านหนึ่ง ราคาทองคำก็จะกลับไปในด้านนั้นฉะนั้นก็ขอให้ติดตามดูกันให้ดี โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กิจรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับผมเราก็ได้รับทราบแนวโน้มราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smart Gold by MTSGOLD นะครับในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ